กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเพราะผมบอมคำชิกเกอร์นะวันนี้ผมจะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Hypixel นะในเซิร์ฟ Skywars นะครับ เอ้ยมินิเกมมีมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars นะฮะ อ่าเซิร์ฟนี้เอ้ยแบบนี้ยังไม่เคยเล่นแฮะ โอ้โหเกมกระตุกมากครับ มากถึงมากสุดๆเลยทีเดียว ขอให้ มีชุดเกราะโซ่มั่งเถอะนะ โห เห็นกางเกงแล้วเครียดเลย อ่าๆค้างค้าง ทำไมกระตุกจังวะ ผมไปปรับอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโคตรกระตุกเลยอ่ะ อือหือใส่ชุดเกราะไม่ได้ ผมไม่ปรับดูอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืมลองปิดหน่อยแล้วกันอาจจะช่วยได้ นิดเดียว อาจจะช่วยได้นิดเดียว ตรงดิ่งครับผม อืม ยีเหล่มอง ซ้ายขวา ก็หนังหมดเลยอ่ะ มีแววมีแวว มีแววแพ้ มีคนกำลังมาครับ อือ แพ้ ตกไปแล้วครับผมอนาถมาก เล่นมาซะโหดโดนผมตบหลังทีเดียวนี่หลับเลย พูดเลยนะครับว่าอย่าเจอโปก็พอใจแล้วผม และไม่ต้องคิดนะว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ Hypixel จะมาเจอผมนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Hypixel มันจะสุ่มนะฮะ ก็ถ้าเกิดจะมาเจอผมจริงถือว่าโคตรจะยากครับผมนะ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ Hypixel เนี่ยคนไทยเล่นใช่ไหมเออ ทุยคนอังกฤษคนไทยก็เล่นจริงๆอ่ะเออแต่ว่าคน แต่ถ้าเกิดเยอะจริงๆคนอังกฤษจะเยอะกว่านะครับ ดูในแชทแล้วไม่มีใครพิมพ์ไม่มีใครพิมพ์ไทยอะนะฮะ บางทีก็เอ้ยไม่มีใครพิมพ์ไทยเลยเหรอ ก็มีครับมีอยู่คนเดียวครับผมนะที่กำลังพูดเนี่ยกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยนะฮะกำลังตอบบล็อกดินเนี่ยนะที่พูดไทยคนเดียวครับผม ใครจะรู้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อาจจะมีคน หาคลิปอยู่ก็ได้นะ อ่าแต่ว่าตอนนี้ครับตอนนี้บล็อกดินหมด น้ำตาไหลเลยนะฮะ ตอนนี้เราต้องทำได้แค่ขุดดินไปเรื่อย จนกว่าจะถึงสุดจุดสุดยอดครับผมเฮ้ยใจเย็น เจ็ดบล็อก ทำไมพอก็ไม่รู้จะทำไงล่ะถ้าเกิดไม่พอผมกลับไปเกิดใหม่เลยแหละ เดี๋ยวจะมีบั๊กผมวางบล็อกตรงนี้แบบหายไปสี่บล็อก นี่นี่ไงมาแล้วเนี่ยเห็นปะ กูต่อไปไม่กี่บล็อกเองหายไปเยอะเลย ผมว่ามันอาจจะมีคนตามหลังผมมา ผมบอกเลยนะผมแพ้ก็ไม่แปลกนะครับ ก็ดูกันแหลกขนาดเนี้ย ถ้าไม่แหลกเดี๋ยวจะชนะโชว์เลย จำบูทก็มาครับจังหวะนี้ มันจะมีคนอาศัยทางผมมาเลย เฮ้ย อู้ของดีของดี ใครลูกคนดูก็พอเพื่อน เราได้กางเกงเหล็กมา แต่ว่าตอนนี้มีของดี มีของดีที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย อือ อือ ไม่ต้องทีม ไม่ต้องทีม ผมบอกแล้ว เซิร์ฟ เซิร์ฟเอาชีวิตรอดแบบนี้ไม่มีคำว่าทีมว่าผมฆ่าอย่างเดียว ผมไม่ต้องการคำว่าทีมครับผม อย่างน้อยตานี้ขอเสมอก็ยังบุญนะนะ มีคนยืนเฉยๆไปคิวกัน ไป คิว อาร์ code เขาก่อน บล็อกดินของทุยดินขำ บล็อก เออ ในบ้านมันจะมีบั๊กครับผมนะ คือวางบล็อกนี้ วางบล็อกทุยวางบล็อก วางบล็อกนึงที่หาย หายไปสองบล็อกอะนะ มันเป็นบั๊กครับผม มันคือบั๊กที่สุดยอดที่สุดในโลกเลยเชียว แต่ที่เนี่ยเราจะไปตบตูดเขาอยู่ เป็นผู้หญิงนะ เป็นเบบี้ ไม่ใส่กางเกงใน ใส่นี่หว่า แต่ไม่ใส่กางเกง ไอ้หนูน้อยระวังชีวิตของเธอแล้ว ขออภัยจริงนะน้อง อือ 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 แล้วทำไมเธอถึงขวาเหล็กนั่น ของไม่มีของเลย ในเซิร์ฟตอนนี้เหลืออยู่ โอ้โห ทั้งสี่คนอะไปหมดที่ไหนกัน ไม่มีเลย เก็บไป จำบูงจำบูอยู่ใช่ไหม ตรงนี้มีคนครับ เฮ้ย ผมว่าบล็อกสำคัญแล้วล่ะ ไปเอาบล็อกเพิ่มมัน ผมว่าบล็อก เอา เออ อ๋อ เวลาหมด อ่ะ ก็นะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เนื่องจากที่เวลาหมดนะฮะ โอ้โห น่าสงสัย เอ้ย น่าสงสาร เออ เวลาหมดไปนะ ก็เสมอประมาณสี่คนนั่นแหละนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ